คนสร้างมานี่แบบ แหม หลอกเราได้ลงคอ ไป อุ้ย ตกใจ มองไม่เห็น อืม โดนเลย ดีนะ มีชีวิตเยอะหน่อย ให้เราตรงไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย อ้าว นี่อ่ะ อันนี้ก็เจออีกเหรอ อุ้ย ไม่โดน นี่นะ อุ้ย เอางานเข้าแล้ว
อย่าไปช่วยมันสิครับพี่บาย
เอาไม่ช่วยมันได้ไงอ่ะ มันโดนจับอยู่ โอ้ย เราก็จะตาย เอ้ย เราก็จะตาย ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ช่วย ปล่อยมันโดนกินได้ไหมเนี่ย ชุบก่อน พลังโดนทีเดียวตายเลยนะ
ลุงมันเลวครับ
อ้าว เร็วแล้วเราไปช่วยมันทำไมอ่ะ เอา เอาจริงดิ เอ้ย มันเผา โอ้โห อืม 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 นี่นะ ตายแล้วเว้ย ดูพลังขึ้นก่อน
ใช่ครับ
เออ จริงอ่ะมันเร็วจริงอ่ะ
เกมนี้เสียตังค์ไหมพี่
เสียครับ พี่จ่ายไปห้าร้อย
ด่าเราเคลมทุกอย่างจากเราครับ
ครับ ขอบคุณนะโย เฮ้ย มันด่าเราเหรอ ตบปากเลย อะไรเนี่ย แกคิดว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรอยู่กันแน่ แกกล้ามาขวางทางฉันกับเหยื่อฉันเหรอ แกมีนิสัยชอบวิ่งวุ่นขวางทางแล้วก่อกวนกันเหรอ อ้าว ทำไมพูดอย่างเงี้ย ตาแก่ สวย เดี๋ยวสวย รวยซะไอ้บ้า ข้าคือโจเตผู้ยิ่งใหญ่อัศวิน
รอบสองมันจะโดนกับดักครับ
มีคำดัก ให้มันโดนจริงเหอะ อาเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ไปลงแรงละตรีมด้วย
ขัดขืนข้าอีกครั้ง แล้วเจ้าจะรู้ว่าเหตุใดพวกเขาจึงเรียกอาวุธของข้า
อย่าช่วยมันนะครับ
เอ้า ช่วยมันไปแล้วว่า พี่ พี่จะปล่อยมันตายมันจะบาปไหมเนี่ย อืม ปล่อยมันตายมันก็บาปดิ กูช่วยมันไปแล้วอ่ะ <coughs> โอเค
ปล่อยมันตุยดีแล้วครับ
แล้วถ้ามันตุยแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ ฮะ เฮ้ย โอ้ยโดน งานเข้า
ก็ไม่มีอะไรผลต่อเกมครับ
อ้าวแล้วทำมาทำไม ต้องมีผลดิ เอ้ยนี่เราไปห้องบอสนี่ เอ้ย เอา เฮ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไปยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ย
ทำมาให้เราโดยด่าครับ
หนีก่อน นิสัย เฮ้ย เรา เอ้ย โอ้ย ช่วยหนอน เป็นกรรมไม่มีตัวแบบนี้เยอะ โอ้โห โอ้ย ไม่เอา เอาไงเนี่ย หนอนก็ต้องช่วย โอ้ย นี่ มาช่วยแล้ว โอ้ย ตัวเล็กเอ้ย อยู่ตรงนี้อีกด้วยนะ ถูกจับมาเหรอ โอ้ย เมื่อกี้นี้ แก้แค้นก่อน นี่อ่ะ โอ้ หาพลังก่อน นี่อ่ะ โอ้ย โอ้ย อืม ชาร์จพลังก่อน ตืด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  เงินทั้งนั้นเลย ตรงนี้มันไปได้ มันจะพาเราไปไหนเนี่ย อ๋อทาง อันนี้ทางที่เรามานี่ ใช่ปะ อ๋อ เราไปไม่ได้ อันนี้คือทางเก่าเราใช่ไหมพี่จำ
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ ไปทางไหนต่ออ่ะ ฮะ แตกซะ นี่ไงทางไป โอ้ ไปห้องบอส เรา เอ้ย ตรงนี้มันเรา มันจำ จำว่ามันมีจุดที่เราไปไม่ได้อยู่จุดหนึ่งนะ จุดไหนเนี่ย เราเริ่มงงแล้วอ่ะ เอ้า เวรกรรม
พี่ชายจะไม่สู้กับบอสหรอครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
สู้แต่เรามาเปิดทาง แต่ตอนเนี้ยเราร้อน นี่ไง พี่จะมาตัดไอ้เชือกเนี้ย <laughs> แล้วพี่เดินเลยมา วิ่งกลับไปรอบนึง พี่เดินเลยมา โอ้โห เดินไกลเลยทีนี้ เดินเลยมา อันนี้อะไรเนี่ย จิตใจที่ยังเคยฝันถึงใบไม้แล้วหล่อหลอมเหล่านี้
กรรมครับ
ในใจของอุณหภูมิพุ่งและถาวัลย์ต้นเผยให้เราเห็น โอ้โห เรา เราหลงไง กลับเลย กลับยาวเลยทีนี้ <laughs> เฮ้ย อืม แตกซะ รู้จุดแล้วมา อะไร ถือว่าเรื่องไงเราก็ต้องมาฟาร์ม ไปใหม่ เราจะมาตัดไอ้นั่นก่อนไง อืม นี่แน่ ไปเลย ลุยลุย เราต้องกลับไปตัดเชือกก่อน อืม เอาทางตัน ตกใจทุกครั้งเลยนะ ไอ้ตัวที่มัน สั่นๆแล้วมันตุ๊บตับตุ๊บตับได้อ่ะ อันนี้เรามาช่วยหนอน เนี่ย นี่ เราต้องเปิดไอ้ตรงนี้ก่อน วัน <laughs> เปิดเรามาอีกรอบหนึ่ง ไป เราไปตบบอสกัน จวบ ไปได้แล้วมา มีอะไรเนาะมีอะไรเนาะกูทางแม่ง อ้าว ที่รัก
บอสตัน
อ้าว ทำไมอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้นะผี เฮ้ย เราไม่ใช่ผีเราคือไนท์ ฉันเห็นคุณคือคืบคลานพุ่มไม้แล้วคอยสะกดรอยตามฉัน ไม่ได้สะกดรอยตาม มันผจญภัย อาณาจักรเก่าแก่นี้สิ่งที่น่ากลัวตื่นขึ้น ฉันได้กลิ่นมันในอากาศ
นางคิดว่าเราตายแล้วครับ
ฉันรู้ว่าคุณเป็นอะไร ฉันรู้ว่าคุณพยายามจะทำอะไร ฉันยอมไม่ได้หรอก ทำไมมันถึงคิดว่าเราตายอ่ะ เราก็ยืนตรงหน้ามันนี่ไง เฮ้ย อะไร สู้เหรอ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ สู้ไงอ่ะทีนี้ อืม เออ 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 สู้เหรอ สู้เหรอ นี่อ่ะ นี่
ใช่ครับสู้ครับ
นี่ โอ้ย นี่เอาสู้ นี่ นี่ เอา เอ้ย โดน ไม่น่าชาร์จเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห น้อง พี่จะตายไหมเนี่ย นี่เอายิงเลย
นางกับเราเป็นญาติกันครับ
อ่ะ เอาแล้วตีกันทำไมอ่ะ เอาตกลงไม่ใช่นางเอกนี่ เฮ้ย นี่ อ้าย ทีหนึ่ง ทันเปล่า อืม อืม เฮ้ย โอ้โห ไม่ไอตุ้งไอตี้อะไรเรา โอ้ย อืม อืม ตาย โอ้โห จะหลบยังไง อุ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ขอชาร์จก่อน อืม นี่อ่ะ เอา นี่ นี่ โอ้โห เฮ้ย นี่เนาะ โอ้ย เราชนะได้ เป็นไงเจ็บไหม เอาหนีทำไมอ่ะ เออ แพ้เราแล้วหนีนี่ว่า เสื้อคลุมเสื้อกลางคืน โอ้ย มีปีกแล้วนี่ การพุ่งไปข้างหน้าใช้เสื้อคลุมพึ่งตัวอย่างรวดเร็วไปตามพื้นดินหรือในอากาศ เอ้า สรุปแล้วพี่น้องตีกันเองว่างั้น แล้วตกลงเขาเป็นน้องสาวเราเหรอ เขาเป็นพี่สาวเราอะ พุ่งไปยังไงอะ พุ่งไงอะน้อง เราต้องใส่ก่อนปะ เอ้า เรากดดูของไม่ได้ด้วยนะ
เขาเป็นพี่สาวเราครับ
โอ้ย เราไม่บอก โอ้ย กด เอ้า เฮ้ย อะไร อะไร มันจะพยายามทำลายผนึกหรือเปล่า จอยฟัน พวกเขาไม่สามารถแก้ไขได้ พวกเขาจะต้องเลิกทำสิ่งนี้ ให้เราหลับไหลในเงามืดน้อยๆเถิด กลับคืนสู่ความมืดมิดของพระองค์ ประทานความสงบสุขแก่เรา อะไรอ่ะ โอ้ โดนอะไรเข้าไป อ้าว เรา เราเป็นไรอ่ะ อ้าว ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะครับ พี่สาวก็ไปแล้วอ่ะ เอ้า เอ้า ยังไงอ่ะ แล้ว แล้วไงเนี่ย เราไปไงอ่ะ เอ้ย แดด โอ้ แดด
พ่อเราไปเอากับราชินีแมงมุมครับ จนเกิดฮอร์เน็ตหรือพี่สาวนั้นเองครับ
อ๋อ พ่อเรา แล้วแม่เราคือใครอ่ะ หืม เฮ้ย สะดวกดีเนาะ พรุ่งนี้ ตัดหญ้า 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 มาแผนที่ลับอีกแล้ว เวรกรรม โอ้โห ทะเลแห่งสาบแห่งอะไรก็ไม่รู้ เอาไงเนี่ย เมืองอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาก่อน พักผ่อน นี่ โห ไหนดูสิ มีอะไรให้เรามั่งเนี่ย
哥，侬到来了没？
โอ้ฟาบดีเหมือนเราทั้งคู่จะเดินทางออกนอกเส้นทางไปมาก เออ ใช่ <laughs> จริง เรา ฉันแทบไม่เชื่อเลยว่าทางหลวงเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นเหล่านั้นจะนำไปสู่สถานที่ที่เชี่ยวชอุ่มและสิ่งชีวิตชีวาเช่นนี้ โอเค อาคารหลังนี้ชวนให้นึกถึงการบูชาบางอย่าง แม้ว่ารูปเคารพของที่นี่จะถูกลืมเลือนไปนานแล้วก็ตาม เหมาะเป็นเครื่องสักการะเพื่อผ่อนคลายชั่วขณะ อืม โอเคไปแล้ว ไม่มีอะไรหรอก ไม่รู้ว่านายเป็นใคร อ้าว เปิดแผนที่ซะงั้น อ๋อที่นี่ เฮ้ย เฮ้ย เป็นพวกเราปะเนี่ย <laughs> เออ ไม่ใช่นี่หว่า <coughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้ อืม อืม โอ้ย นี่นี่ยิงแม่งเลย ไม่ใช่พวกเราไปเติมเลือดก่อน <laughs> มีอีกปะเนี่ย มีปลามังกรบินด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไปไงเนี่ยน้อง อ้าว อ้าว ไปไงอ่ะ เอาไงดีน้องตัวละคร หืม เอาไงอ่ะ โอ้ยงงอ่ะ งงอ่ะนี่ เอาไงดีอ่ะ หืม คนอื่นเขาหลับกันหมดแล้วเนี่ย เราเอาไงกันดีอ่ะ เราสองคน หืม เอาไงดี พักไหม พักไป อาร์ วี ไหม พักปะหรือต่อ เอาไงอ่ะ หืม เอาไงดี
จะพักก่อนก็ได้นะครับ
หืม โอเค พักก่อน ไป